เราจะสอนให้คุณเรียนรู้ยิ่งล้มยิ่งดี ยิ่งล้มยิ่งดี ยิ่งคุณรู้มากเลยว่าตรงนี้ทำไม่ได้ตรงนี้ทำไม่ได้งั้นสี่ปีที่อยู่ที่นี่คุณจะต้องเรียนรู้กับเราล้มไปด้วยกันนะครับแล้วก็ลุกไปด้วยกันรู้จักเพื่อนรู้จักอาจารย์รู้จักวิชาการให้มากขึ้นครับ หลักการตลาดครับวิชานี้เป็นวิชาพื้นฐานของเด็กนะครับที่ต้องหมุนเข้าไปในโลกของการตลาดที่รู้ว่าโลกข้างนอกของการตลาดมันคืออะไรจริงๆการตลาดมันอยู่รอบตัวเราแต่เด็กหลายคนไม่รู้ว่าเอ๊ะมันต้องทำอะไรบ้างหลายคนก็เข้าใจผิดว่ามันคือการขายจริงๆโลกการตลาดมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากมายมหาศาลนะครับที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะมากนะครับแล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะครับงั้นการมาเรียนในหลักการตลาดเนี่ยจะทำให้รู้ว่าอะไรที่เขาควรทำไม่ควรทำเราก็จะมีโครงการต่างๆให้เด็กลงมือทำจริงลงไปขายของจริงลงไปทำโฆษณาบน YouTube จริงนะครับคิดค้นสินค้าจริงๆนะไปพูดคุยทำวิจัยซึ่งเครื่องมือพวกนี้เป็นเครื่องมือที่จำเป็นในการทำงานตลาดแต่ว่าในปีหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ใช่เยอะขนาดนั้นมันคงแค่เป็นผิวๆให้เด็กเห็นว่านี่คือใช่นี่คืออาชีพของฉันในอนาคตข้างหน้า จริงๆแล้วเด็กการตลาดเราอะครับมันใช้งานได้ทุกที่เนาะผมมักจะบอกเด็กอยู่เสมอว่าอาชีพของเราเนี่ยมันไปได้ทั้งทั้งสามด้านเลยหนึ่งก็คือคุณอาจจะไปเปิดธุรกิจเองได้นะครับการตลาดจำเป็นอย่างยิ่งถ้าธุรกิจคุณไม่สามารถหาลูกค้าได้ว่าเพราะแน่ๆธุรกิจจะอยู่ได้ต้องมีรายได้รายได้คนสร้างคือนักการตลาดงั้นเนี่ยถ้าคุณไปทำธุรกิจการตลาดคุณต้องรู้หรือถ้าคุณจะอยู่กับที่บ้านคุณมีธุรกิจที่บ้านอยู่แล้วแล้วที่บ้านเขาก็อยากให้คุณไปไปขยายเพราะแน่นอนคุณไปเขาไม่อยากให้คุณทำเหมือนเดิมเขาอยู่เองดีกว่าไหมงั้นเราก็ต้องไปขยายตลาดเราก็ต้องไปหาลูกค้าใหม่ๆการตลาดก็ต้องใช้หรือถ้าคุณไปอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่คุณก็ต้องหาลูกค้าคุณก็ต้องขายตลาดเพราะมันเป็นหน้าที่หรือก็เป็นอะไรครับเป้าหมายขององค์กรที่ต้องการการเติบโตงั้นเรามีที่ในการหาลูกค้านะครับตอบสนองความต้องการลูกค้าทำลูกค้าเขามีความสุขที่สุดเมื่อเขาซื้อสินค้ากับเราไป ในมุมนึงเนี่ยการตลาดเนี่ยมันไม่ใช่ทฤษฎี นะครับไม่ใช่หนังสือที่มานั่งอ่านกันแต่มันต้องลงมือทำจะได้เรียนรู้ผมมักจะบอกเด็กเสมอว่าเราเรียนอยู่สี่ปีเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือ learning เรียนรู้แล้วเรียนรู้ความผิดพลาดให้มาก ผมอาจจะดูแปลกผมบอกว่าความผิดพลาดมันคือบทเรียนถ้าคุณเรียนรู้ความผิดพลาดในวิชาเราในสี่ปีที่อยู่กับเราคุณจะเรียนและจำได้จบไปคุณทำงานได้โดยคุณไม่ต้องไปห่วงและความล้มเหลวเพราะคุณรู้แล้วว่าความล้มเหลวมันคืออะไร มีคนเคยถามว่าอาจารย์ถ้า เอ ไอ มาแล้วอ่ะเราจะตกงานไหม ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะรู้มากกว่าเราในแง่หนึ่ง ก็คือว่ามันสามารถจำได้มากกว่าเรา มนุษย์เราจำไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่นักการตลาดจะแตกต่างจาก เอ ไอ คือเรามีความคิดสร้างสรรค์ เราสามารถคิดได้ดีกว่าคนอื่นเขา เราสามารถรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ บางทีเรื่อง creativity เนี่ย เอ ไอ มันทำไม่ได้ นักการตลาดทุกคนจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เพราะไม่งั้นคุณจะสู้คู่แข่งขันได้ยังไง คุณจะทำซ้ำเขาก็ไม่ได้ ลูกค้าก็ต้องการความแปลกใหม่ ดังนั้นสิ่งนี้แหละที่ผมบอกว่าการตลาดยังอยู่อีกนานครับ